90,000 sub แล้ว
เงินที่เงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เป้แต่งตามาครบแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเราขาดอะไรจ้า เราขาดช่วงล่างเนี่ยค่ะ ที่เรายังไม่ได้แต่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาลองรองพื้นน้องใหม่ของเมลินดากัน เรียกว่าเป็นรองพื้นทั้งเป็นน้องใหม่ และเป็นตัวแรกของแบรนด์เลย แบรนด์ไม่เคยทำรองพื้นมาก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปชมกัน ก่อนอื่นเนี่ยต้องกด subscribe ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูจ้า เธอเอาจริงป้าคือเมลินดาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ปีที่แล้วเป้มี favorite หลายตัวมากที่เป็นของเมลินดานะคะ ก็คือนี่เลยส่วนใหญ่จะเป็นงานตาทุกคน คืองานตาเนี่ยอายแชโดว์เขาออกมาเยอะแยะแต่แปะไก่หลายตัวมากนะคะ แต่ favorite จริงๆเลยคือจะเป็นตัวนี้เลย Super Proof Eyeshadow นะคะ เป็น Eyeshadow แบบ liquid ที่ทนมากและใช้ง่ายมากคือแบบป้ายแล้วปื๊ดแล้วแบบสีนางสวยอะ่ะ คือทาสีเดียวจบในวันที่แบบเราอยากแต่ง everyday look อะตัวเนี้ยเอาอยู่ของเมลินดาชอบมาก และแก้มเป้ไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนเลยที่ทำแก้มออกมาได้ดีมากๆ คือ Dewy Blush On ของเมลินดารุ่นเนี้ยเป็นแบบโอ้โห favorite in my whole life เลยทุกคน คือแบบไม่เคยเจอ blush on แบบน้ำที่แบบเฮ้ยทาบนแป้งได้แล้วไม่เป็นก้อน แล้วทาแล้วแบบเฮ้ยแก้มแบบใส glow เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นงานที่แบบไม่ใช่ไฮไลท์ปึงปัง แต่ว่าเป็น blush on ที่แบบมีความ glow ชอบมาก คือ2อันเนี้ยชอบมาก และอีกตัวหนึ่งที่ชอบเลยก็คือแป้งของเขาค่ะ เป็นแป้งที่ทำมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ซึ่งตอนนั้นสิวเป็นหนักกว่านี้ ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ไม่ได้อุดตันเพิ่มเติม แล้วสีคือมีความพอดี มีความคุมมันพอดีมาก ทำคลิปแยกเอาไว้หมดแล้วนะทุกตัว และตอนนี้ก็คือยังมีสิวอยู่ก็ใช้ต่อไปนะจ๊ะ ส่วนมาพูดถึงตัวใหม่ล่าสุดเลยเลยกันนะคะ ก็คือน้องตัวนี้นะคะ Air Matte Cover Foundation คือฟังจากชื่อรุ่นแล้วเนี่ย คือ Air ก่อนละกัน Air เนี่ยมีความแบบเบาสบายอีกแล้ว มีความแบบต้องบางเบาแหละ Matte ก็คือเป็นเนื้อ Matte นะคะ Cover คือปกปิด Foundation ก็คือรองพื้นนั่นเอง เป้ได้ทำการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนที่ปล่อยคลิปออกมาช้าเนี่ย คือมัวแต่ทดสอบอยู่มันรู้สึกแบบเฮ้ยไม่แน่ใจและไม่อยากพูดสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยเป็น first impression เท่านั้นอยากแบบลองใช้ลองใช้ลองใช้มีความสับขาหลอกสุดๆไปเลย เดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นตามสไตล์ช่องเรานะคะ ถ้าใครอยากฟังคุณสมบัติเน้นไปช่วงหลังจ้า แต่ช่วงนี้ก็คือเราจะมารีวิวตั้งแต่ packaging กันก่อนเลย packaging ของเรานะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีออกมาทั้งหมด 4 สีนะทุกคน ซึ่งแพ็กเกจของกล่องเนี่ยมีความคุมโทนมากก็คือเข้ากับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เขาเคยออกมาก่อนหน้านี้นั่นแหละ เป็นแนวแบบมินิมอลผู้ดีใสๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นแพ็กเกจที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย คือเหมาะตั้งแต่เด็กยันแบบเฮ้ยวัยทำงานก็คือถือได้ไม่อายเพื่อน ไม่ได้ดูเด็กเกินไป แต่ดูแบบพอดีทุกคนใช้ได้ ทุกคนทุกเพศทุกวัยใช้ได้ ซึ่งตัวกล่องเขานะคะจะมีความทำให้เราหยิบเกือบยากแต่ก็ง่าย ตรงที่สีกล่องจะเป็นสีเดียวกันหมดเลย แต่จะมีแค่ข้างบนกล่องนะคะ ที่เขียนเบอร์เอาไว้ว่านี่เบอร์ 01 02 03 04 ทั้งด้านบนและด้านข้างเลยนะคะ ก็คือจะทำให้เราเห็นสีว่าอุ๊ยตะกี้ฉันจะเอา 401 แล้วฉันไปหยิบ 02 ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยก่อนจ่ายเงินเราอาจจะเห็น ซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาเล่นๆนะคะ เป็นปัญหาของเป้เมื่อก่อนที่ปกติไม่ได้ซื้อครบทุกสีไง เราก็จะเลือกแค่สีที่เราจะเอา และเธอเชื่อไหมฉันซื้อผิดบ่อยมาก แล้วคนที่จะต้องรับกรรมคือใคร คืออีจัมโบ้ทำไมเธอไม่เตือนฉัน นี่ มาอย่างนี้ประมาณนี้เลยอะแล้วเปิดกล่องมานะคะ ข้างในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแบบการล็อกรองพื้นอย่างดีมาก เพราะฉะนั้นขวดรองพื้นของเขาที่เป็นแก้วเนี่ยมั่นใจเลยว่าถ้าถูกแฟนโยนเล่นเนี่ยก็จะไม่แตกแน่นอน แล้วใครจะไปโยนเล่นก็คือไม่มี ปริมาณสุทธิของรุ่นนี้นะคะ แต่ละขวดคือ 25 ml ราคาเต็มอยู่ที่ 459 บาท แต่ตอนนี้มีโปรนะคะ เหลือ 329 บาท เหมาะมากกับทุกคนที่ต้องรีบวิ่งไปซื้อตอนนี้เลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปซื้อฟังต่อก่อนนะ เรามาดูแพคเกจจิ้งข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ขวดแก้วที่เราจะพกไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เธอทำดีมาก สวยมาก คือตรงนี้เป็นแก้วนะ แก้วจริงไม่ใช่แก้วโม ได้ยินไหมเสียงเคาะ แล้วมีความคุมโทนหนักมาก เป็นสีไข่ไก่ คือฝาเนี่ย อ้ายจะทำอะไร วิธีการเปิดไม่ใช่เมื่อกี้นะคะ อย่าหมุน ถ้าหมุนก็คือเปิดเติม เฮ้ย เปิดเติมได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ ฝาก็จะมีสีเดียวกับตัวแพ็กเกจข้างล่างเลยนะคะ ซึ่งเขามีความเห็นปะทึบมาโปร่งแสง มีความไล่สี ombre ข้างล่างเนี่ยเราจะสามารถเห็นสีรองพื้นจริงๆข้างในได้ด้วยนะคะ เวลามาวางเทียบกันเนี่ย แบบที่เป้วางแบบเนี้ย ก็คือจะเห็นชัดเลยว่า เอ้ย อันนี้สี01 02 03 04 มันเข้มขึ้นแล้วนะและดูตรงนี้นะคะ เขาก็จะสกรีนติดไปเลย คือเป็น packaging ที่ เฮ้ย ชนะเลิศไปเลยได้ปะ คือเพิ่งเริ่มต้นปีอะแต่เปิดแบบ finale เลยอะคือแบบแพ็กเกจเป้ชอบมากๆ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบมันๆ คือตรงแก้วเนี่ยจะเป็นเนื้อด้านๆ และตรงนี้จะมีความแบบมันๆ แล้วเขาออกแบบโลโก้นี้เป็นหน้าผู้หญิงนะทุกคน หน้าผู้หญิง แล้วตรงนี้เขียนว่าแอร์ คืออีเนี่ยชื่อแอร์ แน่ๆ อีนี่ชื่อแอร์นะ คือความแอร์เนี่ยจะมีความแบบมันๆหน่อยนึง แต่คำว่า matte cover foundation เนี่ยจะเป็นสี matte ซึ่งเขาก็จะแบบอ่ะ น่าจะคิดมาดีคุมคอนเซ็ปต์ว่าฉันเป็นเนื้อ matte ตัวอักษรฉันต้อง matte เท่านั้นนะ และเมลินดาข้างล่างมีความมัน glow นะคะ เพราะฉันคือความสดใสอ่ะกูคิดแทนเขาอีก ซึ่งไม่รู้ว่าเขาคิดแบบนี้หรือเปล่า แต่ฉันคิดแทน รอบขวดนะคะ ไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งพลิกมาข้างล่าง ตึ้งกับด้าน มีแปะสติกเกอร์สีเอาไว้ค่ะ ว่าอันนี้เป็นสี 02 นะคะ lot number อะไรยังไงเท่าไหร่ ก็คือจะบอกตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็นแปะในทุกเฉดสีเลยนะคะ 01 02 03 04 ซึ่งวันนี้เรามีครบทุกสี และสีที่เป้เลือกเอาไปทดลองแล้วพกไปทาตอนอยู่ในรถแต่งหน้าทุกเช้านะคะ ก็คือสี 02 เข้ากับสีผิวเป้มากที่สุดสวอสีรองพื้นจ้า เชิญชม อันนี้คือสีของเรานะคะสี01นะคะ ชื่อสีวานิลานะคะ เหมาะกับคนผิวขาวเหลืองมาก ของเป้เนี่ยเป็นผิวขาวเหลืองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขาวขนาดนั้น ก็คิดว่าน่าจะใช้สี01ไม่ได้นะคะ ไม่เคยใช้รองพื้นสีนี้แล้วรอด แต่ยังไม่ได้ลองกับตัวนี้เหมือนกันว่า เฮ้ย ตอนนี้สีผิวเนี้ยฉันใช้สีนี้ได้หรือยัง แต่ดูจากตาเปล่าก็รู้ว่าใช้อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคนที่ขาวกว่าเป้อีกถึงใช้ได้เนาะ และ 402 นะคะ สี Ivory เป็นสีที่จริงก็ขาวกับผิวเป้เหมือนกัน แต่ว่าเป้ไม่ชอบรองพื้นที่สีพอดีเกินไปนะคะ ชอบสีขาวกว่าหน้า แต่ก็ไม่ใช่ขาวขนาดนี้ ชอบประมาณนี้แหละ รู้สึกว่ามันทำให้หน้าเรา bright ดีนะคะ แล้วก็ป้องกันการ drop ระหว่างวันได้ด้วยนะคะ 402 เนี่ยก็จะเป็นสำหรับคนผิวขาวเหลืองเหมือนกันนะคะ ซึ่งถามว่าแล้วคนผิว undertone สีชมพูเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ ขาวมากๆก็ 01 ไปเลยโลด 03 นะคะ สีเบจนะคะ สีนี้มีความเข้มกว่าผิวเป้แล้ว คือเป้ใช้สีนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ น่าจะดำขึ้นมาเลย ซึ่งสีนี้น่าจะเหมาะกับคนผิวสีแทนที่แบบอมชมพูนิดนึง เพราะว่า undertone มีความแบบไม่ได้เหลืองจ๋าขนาดนั้น มีความชมพูนิดนึงผสมมานะ ส่วนสีสุดท้ายนะเป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะ ชื่อสี 04 สี sand นะ มีความเหลืองหนักมากเห็นไหม เนี่ยดูดิ เทียบกันคือเหลืองกว่าสี 03 มาก แต่ถามว่าความเข้มอะเข้มกว่ามากไหม ไม่ได้เข้มกว่ามากเท่าไหร่เลย ถ้าดูจากตรงนี้นะ เหมือนเขาแค่แยกโทนเฉยๆว่าคนผิวสีเข้มเนี่ยจะไปแนวไหนดี จะว่าเข้มเหลืองแทนเหลือง หรือว่าจะแทนชมพูดีอะอันนี้ต้องลอง ซึ่งสีผิวเราก็ไม่ได้เข้มมาก ถ้าใครผิวใกล้ๆเป้ 02 โลดนะจ๊ะ ใครที่สีผิวใกล้กับเป้นะคะ ก็ 02 โลดไปเลย แต่เดี๋ยวจะเทียบให้ดูอะเปิดฝามาก่อนนะคะ ก็หัวเนี่ยเธอ มันดีมากเลยอะทุกอย่างมันจับแล้วแบบดูแพงอะมันจับแล้วมันแพงอะก็จะเป็นแบบหัวกดนะคะกดปั๊มออกมาซึ่งแบบเป็นหัวปั๊มเนี่ยถูกใจเป้มากเหมาะกับการวางไว้ที่บ้านด้วยและพกไปทาในรถด้วยรองพื้นเราจะไม่หกแน่นอนเราจะไม่เปลืองรองพื้นจะไม่แบบไม่เกลไม่เลอะรถแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นหัวเนี่ยมีความพุ่งกำลังดีเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู โอเคเลอะก็คือเลอะตัวนี้แล้วก็หายเลอะแล้วนะคะทุกคนและอย่างที่โชว์ให้ดูตะกี้ก็คือเพิ่งรู้ว่ามันหมุนออกมาได้ด้วยดูดิมันเป็นตัวดูดซึ่งไม่แนะนำให้เปิดออกมานะคะเพราะว่ามันจะทำให้เลอะและทำให้แบบไม่ดีต่อสุขภาพอนามัยของหน้าเราใครที่มีสิวก็อาจจะคิดเรื่องนี้เยอะหน่อยนะคะทำยังไงก็วางไว้อย่างนั้นแหละเธอนะหมดแล้วก็ซื้อใหม่ไม่ต้องไปซื้อเติมอ่ะเราจะมาดูเนื้อรองพื้นในขณะนี้เลยนะคะที่ตะเกียบีบปิดออกมาดูดิมันไม่ไหลและมันไหลช้ามากมากมากและเป้จะทดลองทาบนหน้าให้ก่อนนะคะดูหน้าเป้นะก่อนทาสิวมาเต็มสิวมาเต็มนะก่อนหน้านี้คือสิวหายไปแล้วแต่ว่าตอนนี้มีเมนค่ะทุกคนสิวก็เลยมาเต็มแล้วผิวอะไม่ดีเลยทั้งอาทิตย์ที่ลองพื้นตัวเนี้ยต้องขอโทษด้วยที่แบบผิวมันไม่ดีอะมันก็เลยทำให้แบบการลองเนี่ยเลิกลักและสับสนมากว่าเฮ้ยถ้าผิวฉันกลับมาเป็นปกติมันจะดีกว่านี้ไหมหรือว่าถ้าคนที่ผิวแย่แบบแย่เป็นปกติอะเข้าใจปะคนที่ผิวแย่กว่าเรามันก็มีมันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย ทุกคนด้านนี้ก็คือเป็นลงไปด้วยนิ้วนะคะ1รอบแล้วคือจะเห็นว่าเนี่ยความสิวเอยอะไรเอยของเราที่เป็นรอยนูนนะคะมันยังไม่หายไปแต่ใจะเย็นทุกคนบิวได้จริงๆแล้วมันก็จะ fix ได้เลยนะคะต้องรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงคือเนื้อนางเนี่ยจะมีความบางเบาตอนนี้รู้สึกเบาสบายผิวมากคือทาหลายๆ layer เนี่ยคือเป้เคยบิวมากที่สุดวันที่ทดสอบเนี่ยคือ3 layer นะคะจะบอกว่ามันบางเบามากสามารถบิวได้ขนาดนั้นเลย full coverage ได้เลยและถามว่าชื่อรุ่นเนี่ยชื่ออะไร Air Matte เหมือนผิวหายใจได้อะทุกคนเหมือนมันบางเบาขั้นนั้นเลยนะคะแต่เรื่องความปกปิดก็อย่างที่เห็นนะคะใครสะดวกคอนซีลเลอร์ก็ conceal ไปใครใช้อันนี้บิวเพิ่มได้ก็คือบิวเพิ่มไปเลยนะจ๊ะใช้นิ้วเนี่ยสะดวกที่สุดแล้วนะคะเพราะปกติเป้เป็นคนที่แต่งหน้าในรถแล้วใช้ไฟส้มบ่อยมากเพราะว่าไฟหน้ารถอะเป็นสีส้ม แล้วสามารถทำได้อันนี้คือรอบที่2นะคะ อ่ะเราก็เน้นๆตรงรอยหน่อยละกันไม่ได้ทำให้ดูนูนขึ้นนะทุกคน เนี่ย ซึ่งเนียนมากและตรงเนี้ยตอนแรกที่แบบเป็นแผลที่มีหัวแห้งๆเลยอ่ะมันก็หายไปนะคะเป็นรองพื้น matte ที่บางเบาไม่ได้ matte แบบแห้งแตกแบบคนผิวแห้งมากๆใช้ไม่ได้เลยขนาดนั้นนะคะเนี่ยจะเห็นว่าความที่เขาเคลมว่าเขาเป็นรองพื้นกระจายแสงอะมันกระจายแสงจริงทุกคน รองพื้นอะไร มันจะมีความแบบดูมัน glow ดูแบบ เฮ้ย เล่นกล้องเล่นแสงเล่นกล้องได้ขนาดนี้ตัวนี้มันทำได้ทุกคนรอยดำรอยคล้ำใต้ตาหายไปหมดหน้าเนี่ยมีความแบบเล่นแสงเล่นเงาหนักมากจริงและเห็นไหมว่าสี02อ่ะมันเข้ากับสีผิวไปเลยมันเป๊ะมากๆกลบรอยพวกเนี้ยก็คือเอาอยู่อ่ะเดี๋ยวเราแต่งอีกฝั่งหนึ่งให้ดูเลยละกัน เป็นไงทุกคนรองพื้นรุ่นนี้นะคะเนี่ยยังเหลืออยู่ติดตรงนี้เลยบอกแล้วว่าปั๊มเดียวเนี่ยพอกับหน้าทั้งหน้าของเราเลยนะคะคือแบบเหลือเฟือมากเป็นเนื้อที่เจ้มจนแต่ทาเสร็จแล้วบางเบางงมากและด้านนี้นะคะก็คือเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยด้านเนี้ยสิวอะไม่ได้เยอะเท่าด้านนี้นะคะทาแค่แบบปุ๊บไม่ต้องบิ้วก็คือปกปิดไปเลยแม่เดี๋ยวเป้ขอไป finish look ให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกันทุกคน finish look แล้วนะคะอันนี้ก็คือลุคที่ได้จากรองพื้นตัวนี้นะคะของ เมลินดา airmatte Cover Foundation
มีเงินทอง everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่มันฟินฟินฟิน red carpet ก็มีแต่ฟิล์มเดินอยู่นี่แล้วก็ใส่แบรนด์เนมเพิ่มเนมดูที่ก็เพิ่มจะก็ยอดวิว
ได้ลุคผิวดีพร้อมขึ้นคอนเสิร์ตนะคะสามารถเป็น everyday look ได้แล้วก็ออกงานได้ด้วยนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้ Air Matte Cover Foundation ของ Melinda มาที่คุณสมบัติกันเลยละกันนะจ๊ะการปกปิดนะคะก็คือมีคะแนนเท่าไหร่ยัดเต็มเท่านั้นเลยปกปิดบิวจน full coverage ได้สำหรับใครที่ไม่ได้อยากปกปิดเยอะมากนะคะก็สามารถทารอบเดียวแบบที่เป้ทาก็ได้นะคะและการใช้นิ้วลงเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ทำให้เนียนเท่าเราใช้ applicator อื่นลงนะคะถ้าใครอยากได้เบาบางกว่านั้นอีกสามารถใช้ฟองน้ำนะคะช่วยลงได้หรือว่าเป็นแปรงช่วยลงก็ได้นะคะก็จะได้ลุคที่บางกว่านี้อีกแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป้อยากได้ปกปิดนิดนึงเพราะว่ารอยสิวเป้เยอะนะคะแล้วก็จะทดสอบด้วยว่าน้องเนี่ยสามารถปกปิดได้ดีจริงๆไหมนะคะก็คือเรื่องนี้เอาไปเลยและความเนียนนะคะความเบลอรูขุมขนอย่างที่เห็นนะทุกคนก็คือเนี่ยเบลอรูขุมขนไปเลยเนียนมาก อันนี้เป้ไม่ได้เซตด้วยแป้งต่อนะคะ ก็คือมีแค่รองพื้นตัวนี้บนหน้าเลย ไม่ได้เซตด้วยแป้งเอยอะไรเอยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเบลอรูขุมขนเนี่ยให้เต็มเหมือนกัน เพราะรูขุมขนเป้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเล็กนะจ๊ะ ใหญ่นะจ๊ะ ได้ขนาดนี้ก็คือเฮ้ยเลิศสำหรับรองพื้น 329 บาท ต่อมาที่จะตัดคะแนนก็คือทุกคนต้องไปดูคลิปนี้นะคะ เป้เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5:30คือเป้ทำงานเนี่ย6โมงถึง2ทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นเป้จะต้องตื่นตั้งแต่ตี 5และเริ่มแต่งหน้าเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยในรถนะคะ ไฟส้มอย่างที่บอกแล้วก็ไม่ได้พก applicator อะไรเยอะมาก เพราะว่าเอาน้องอิ๋วอะเอาหมาอยู่บนตักด้วยแล้วก็แต่งหน้าโดยใช้กระจกไฟรถนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ได้แค่นิ้วเท่านั้น ก็ใช้นิ้วเกลี่ยเนี่ยถ้ารองพื้นไม่เนียนเนี่ยก็คือจะบงแต่อันเนี้ยมันเนียนมันเลยไม่บง และเป้ก็ลงรอบเดียวนะ ในวันแรกที่ไปทดสอบไปตามในคลิป คือแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยสัมผัสแรกคือเลิศตัวนี้มันต้องเลิศแต่พอช่วงสายๆหน่อยทุกคนตี 5:30เนาะและใส่แมสและทำงานเป้ต้องพูดเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นหน้าเนี่ยแน่ใจเลยว่าต้องเสียดสีกับแมสค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงช่วงเช้าเนี่ยแมสเลอะเต็มไปหมดแล้ว โดยทั้งเลอะทุกอย่างเลย ทั้งลิปสติกที่ไม่ได้ทดสอบนะคะ เป็นลิปสติกของแบรนด์อื่น กับรองพื้นของเรานะคะ คือเลอะเต็มแมสเลยเลือกแมสสีขาวเพื่อที่จะได้เห็นชัดเนาะคือตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าถามว่าหน้าเราอะสิวโผล่มาเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะคะ ยังให้การดูแลปกปิดอยู่ แต่พอพักกลางวันเท่านั้นแหละเธอเอ้ยฉันเปิดแมสออกมา เฮ้ย มันเริ่มด่าง แต่ด่างนิดเดียวยังพอให้อภัยได้ ก็หน้ายังดูได้อยู่ แต่รอยสิวเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาอีก1ขั้น1ระดับนะคะ และดำเนินไปเรื่อยเป้ไม่ได้เติมอะไรเลยสักอย่างนะคะ จนกระทั่งกลับถึงบ้าน3 ทุ่มกว่ากำลังจะนั่งจกกุ้งแช่น้ำปลาถอดแมสออกมาก็คือเลอะแบบเลอะที่สุดไปเลยคือหลุดออกเกือบหมดเลยความติดทนของรองพื้นนะคะเป้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ในระดับที่ไม่น่าพอใจ เนี่ยก็คือความเลิ่กลั่กและว่าเอ๊ะเฮ้ยสัมผัสแรกมันดีมากมันดีมากทุกคนแบบตอนนี้คือมันดีมากๆแต่มันผิดที่ผิวเราหรือเปล่าที่แบบว่าผิวเป้ช่วงนี้อย่างที่บอกผิวแย่มากคือมีรองพื้นและ cushion ตัวโปรดไม่กี่ตัวที่สามารถเอาอยู่เช้าจะลดค่ำนะคะแต่ตัวเนี้ย เอาไม่อยู่สำหรับของเป้ต้องบอกตรงนี้ตรงๆเลยคือมันติดไม่ทนคือผิวเป้มันไม่ดีจริงๆอะทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าความเลิกลากนี้ฉันจะโทษอะไรโทษรองพื้นมัน ก็ดูจะดีอะ แต่มันก็มีแต่มาอีก แต่คนที่ผิวแย่กว่าเป้อะเป้เชื่อว่ามันมีและอย่าดราม่าทุกคนเป้ไม่ได้เหยียดแบบอุ๊ยมึงแบบหน้าแย่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือผิวแย่กว่าเป้มันมีอยู่แล้วมันเอาไม่อยู่แน่ๆก็ อ้าวใครสตาร์ทรถก็เลยอ้าวใครสตาร์ทรถ ใครสตาร์ทรถ ใครสตาร์ทรถถัดมาอีกหัวข้อนะคะคือความกระจายแสงของรองพื้นตัวนี้คุณสมบัตินางดีมากทุกคนก็อย่างที่เห็นดูดิเล่นแสงเล่นเงาอะไรสุดๆไปเลยสวยงามมากดูออกไหมว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte คือเนื้อจะบอกว่า matte แต่ look เนี่ยไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะดูดิทุกคนดูดิมันมีความเล่นแสงเหมือนแบบมีความ dewy แต่เนื้อมันไม่ได้ dewy ทุกคนมันเป็นเนื้อ matte เนื้อแบบราบเรียบไปเลยและรองพื้นตัวนี้นะคะเป้คิดว่าเหมาะกับคนที่สภาพผิวได้ตั้งแต่แห้งเลยแห้งผสมมันได้เลยคือรุ่นนี้เนี่ยเป้ลองใช้โดยที่ไม่ได้อ่านคุณสมบัติก่อนอ่านแค่ชื่อรุ่นเพราะว่ามันอยู่หน้ากล่องมันก็ต้องเห็น แล้วก็มานั่งอ่านวันนี้เนี่ยแหละว่าสิ่งที่เรารู้สึกอะมันตรงไหมคือเป้รู้สึกว่าทาไปอะมันไม่ได้ให้ความแบบมีความแห้งแตกตกร่องคนผิวแห้งเนี่ยใช้ได้สบายเลยและมันสบายหน้าสบายผิวอย่างนั้นทั้งวันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเขามีสารสกัดจากรากโสมช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยและยกกระชับผิวเว้ยมีน้ำมันเมล็ดอัลมอนด์นะคะช่วยปลอบประโลมและเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวมีวิตามินอ e นะคะป้องกันชั้นผิวและช่วยปรับโทนสีผิวให้สม่ำเสมอและมีคาโนซีนอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งพออ่านข้อมูลจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าด้วยความที่เขาใส่สารบำรุงผิวหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ไม่ค่อยติดทนแต่เป็นการแบบเหมือนทารองพื้นที่บำรุงผิวหน้าไปในทีเดียวมากกว่าเป็น makeup skincare หรือเปล่าสัมผัสมันดีมากจริงๆคนผิวผสมก็คือหายห่วงคนผิวแห้งหายห่วงแต่คนผิวมันน่าห่วงไหมเพราะว่าเนี่ยแค่นี้ก็มันขนาดนี้แล้วเป้ก็มีบททดสอบให้นะทุกคนคือผิวบริเวณหน้าผากตรงนี้ของเป้นะคะไม่โดนแมสและมีความเหม่งจ่ายมากมีความมันมากนะคะมันแผลบเลยทุกคนแต่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการเอากระดาษทิชชู่ซับหรือว่ากระดาษซับหน้ามันซับก็ได้นะคะนางยังแบบ ยังทิ้งความสวยของผิวเอาไว้อยู่แม้ว่าจะไม่ค่อยทิ้งการปกปิดเหมือนตอนเช้าที่เราแต่งเสร็จแล้วแต่ถามว่าได้อยู่ไหมก็ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่เลยและน้องอ่ะแอบมีกลิ่นด้วยนะกลิ่นแบบเหมือนครีมกันแดดที่เวลาเราใช้ตอนเด็กอ่ะแต่ว่าเป้มาอ่านข้างขวดหรือว่าหาข้อมูลตรงนี้นะคะเขาไม่ได้ผสมกันแดด แปลกมากคือปกติอะรองพื้นในท้องตลาดอะจะต้องผสมกันแดดมาด้วยแต่น้องไม่มีกันแดดนะคะคืออันเนี้ยเป้ไม่รู้ว่าทางแบรนด์เขาใส่ไว้หรือไม่แต่เป้ลองส่องข้างหลังดูแล้วอาจจะดูไม่ละเอียดก็ได้มันไม่ได้มีเขียนว่ามันผสมกันแดดหรือสังเกตง่ายๆเลยคือแบรนด์ที่รองพื้นผสมกันแดดเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า SPF PA บวกบวกแต่อันนี้ก็คือไม่ได้เขียนไว้ก็แปลว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดอาจจะถูกต้องก็ได้ใครที่เลือกที่จะทาน้องตัวนี้นะคะต้องทากันแดดก่อนแล้วก็ค่อยทาตัวนี้ด้วยและมาถึงอีกหัวข้อคือความคุ้มค่าอันนี้เป้ว่าแล้วแต่คนจะมองแต่ราคามันดีมาก329 บาทกับ25 ml สำหรับรองพื้นที่เนื้อดีขนาดนี้สร้างผิวสวยได้มากขนาดนี้และเหมาะกับคนที่มีสิวอุดตันด้วยเพราะว่าเนื้อบางมากเนื้อบางเบาคือใช้ระหว่างอาทิตย์ที่แล้วที่ไปลองมาทั้งอาทิตย์อะเป้ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้สิวเป้มันละอุเยอะขึ้นเพราะเดิมเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว <laughs> แต่เธอเข้าใจปะคือฉันไม่ได้เห็นว่าเอ้ยมันอุดตันเยอะขึ้นหรือมันขึ้นเยอะขึ้นมันเห่อเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคนที่เป็นสิวเยอะใช้ได้นะคะเป็นไง จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวคุณสมบัติที่เป้ได้สัมผัสมากับตัวเองอาจจะเป็นคลิปที่ยาวๆอีกแล้วเพราะว่าทำคลิปสั้นๆไม่เป็นเป้เป็นคนชอบพูดเยอะคือแบบพูดสั้นๆไม่เป็นใครที่แบบชอบฟังกระชับอะไรอย่างนี้นะคะสามารถกอไปในตอนท้ายได้แต่ก็ไม่ได้กระชับเท่าไหร่หรอกเนาะหรือถ้าอยากกระชับกว่านั้นนะคะติดตามเพจ babyposiepae ค่ะเป้เขียนคุณสมบัติสรุปเอาไว้ในนั้นให้นะจ๊ะจะทำเป็นโพสต์รีวิวให้ว่าฉันมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันนั้นอันนั้นก็คือแบบใส่นักอ่านเหมาะกับคนไทยที่อ่านหนังสือไม่เกินวันละ7บรรทัดนะคะใครรู้ตัวเข้าไปกดไลค์เพจเอาไว้ด้วยนะคะคนที่อ่านหนังสือไม่เกิน7บรรทัดนะคะเข้าไปเลย babyposiepae สำหรับวันนี้เป้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายฝากติดตามช่องเป้ไว้ด้วยนะ 90,000 ซับแล้วขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตามแล้วเป้ก็จะสัญญาว่าจะซื่อสัตย์กับตัวเองจะทำผลงานดีๆผลงานตรงๆผลงานเรียวๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊าย
หวังว่าทุกคนจะเลือกได้นะว่าจะไปซื้อสีอะไรยังไง และซื้อไหมหรือยืมเพื่อนดีอะ